สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดนะครับการ์ดโอเลนย่านะครับวันนี้ก็ก็มีกันอยู่ห้าซองนะครับผมมา ขนมมากินไปแล้วนะครับผมมา เพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันซองแรกเลยนะครับผมมาซองแรก เป็นซองนะครับผมกุบาวาร่านะครับ มาครับผม อ่า ลุ้นด้วยกันนะครับผมได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ น่าจะไม่ได้นะซองนี้ ดูสนุกสนุกนะครับผม อ่ามาครับผมคุบาวาร่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมใบแรกเป็น โอ้โหรวมครับใบนี้นะหาน่าจะหายากอยู่นะ อ่าสวยมากครับผมยังไม่มีนะโอเค ใบต่อไปนะครับผมเป็น ชุบโอซูซาคุนะครับผมซ้ำนะครับผมนี่ อ่าเราได้ใบนี้มาแล้วนะครับผม คุบาวาร่านะโอเคใบต่อไปก็เป็นของ โบตันนะครับผมโบตัน เป็นใบของโบตันนะโอ้โหมีวิวับด้วยโอ้โหนะโบตันมีวิวับด้วยนะครับโอเคนะมา โบตันนะครับมีวิวับด้วย โอ้โหนะครับผมเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะอ่าอันนี้เก็บไว้ก่อน มาครับผม ซองที่สามนะครับผม โอ้โหซองที่สามก็มีวิวับอีกแล้วนะครับผมนี่ โอ้ซองนี้ก็มีวิวับด้วยนะเห็นไหม โอ้ย ปั๊มทองด้วยโอ้โห ใบนี้น่าจะสุดยอดนะครับผม โอ้โหยา เย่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 คุ้มดีกว่าคุ้มหรือเปล่านะเฮ้ยเย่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 มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ โอ้โห ห้าซองนะครับวิวับไปแล้วสองสองห่อนะ ซองนี้ไม่นะ น่าจะไม่นะ ไม่นะครับผมซองนี้ ซองนี้ไม่ไม่วิ่งวับนะอ่ะ ซองนี้เอาเดี๋ยววิ่งวับเก็บไปก่อนนะ อ่ะมาเรามาลุ้นกัน ใบแรกเป็นโอ้ซูซูเกะนะครับผม ใบต่อไปเป็นโอ้รารันโดนะใบนี้ยังไม่มีทีนะโอเค ซูซูเกะมีแล้วนะครับผมมา โอเคนะครับผมมาซอง ซองสุดท้ายนะเออมา วิ่งวับหรือเปล่า ไม่วิ่งวับนะตรงนี้ ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะโอเค ครับผมเป็นโอ้ตัวย่านะครับผม โอ้ยใบหนึ่งเป็นโอ้ซูซาคุนะครับผมซ้ำนะครับมีแล้วโอเคนะครับผม อ่ะเรามาลุ้นซองวิ่งวับด้วยกันนะเออมา เรามาลุ้นซองวิ่งวับไปด้วยกัน นะครับผม อ่ามา มานะครับวิ่งวับนะครับผม อ่านี่ใบแรกก่อนนะครับผมเป็นโอ้ซูซูกินะมีแล้วนะครับผม แล้วก็ใบนี้ก็คือใบวิ่งวับของเรานะครับผม อ่าเป็นลายกระจกนะครับผมเป็นใครโอ้โหใบรวมนะครับผมเป็นลายกระจกนะระดับ R แต่แต่ว่าเป็นใบรวมเลยนะครับห้าคนนะครับผมโอ้มีตัว เจ อาร์ ด้วย ใบนี้หายากมากนะครับผม สวยมากนะครับโอเคนะครับผมใบนี้ก็ นี่นะครับผมวับมาหนึ่งใบนะเป็นเป็นระดับ R นะครับผม มานะครับผมใบแรกใบนี้นะครับมีปั๊มทองด้วยนะครับแอบปั๊มทองนะครับใบแรกเป็นโอ้เกนไคนะครับผมมีแล้วนะ แล้วก็ที่พีคที่สุดเลยนะครับก็คือใบนี้นะครับผม โอ้โหเป็นลายแบบโอ้ยสวยงามมากดูคุณดูดิโอ้เป็นใคร โอ้เป็นคูบาวาร่านะครับผม โอ้โหเป็นปั๊มทองนะครับเป็นลายทองนะครับผมเป็นระดับ เอส อาร์ หรือเปล่านะครับผม เป็นโอ้โห โอ้สวยมากนะครับ ไม่ไม่ไม่มี run number นะแต่ว่าก็เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะนี่ครับปั๊มทองเป็นทองมันเลยนะครับผมนี่โอ้โหสวยมากนะใบนี้ เป็นคุ คุราม่านะครับเป็นคุราม่าเสียดายนะไม่เป็นฮีเอนะถ้าเป็นฮีเอผม ชอบมากนะฮีเอแต่ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ได้ปั๊มทองมานะนี่ปั๊มทองโอ้โหสวยมากนะ เออสวยสวยใบนี้ ต้องใส่ sleeve แล้วก็ใส่ ไอ้กรอบพลาสติกไว้นะโอ้โหนะครับผมไม่มี run number นะก็ไม่เป็นไรนี่เป็นระดับ เอส อาร์ นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับนี่เราเราได้ เปิดห้าห่อนะครับได้ rare มาสองใบใบแรกก็เป็น rare ธรรมดานะครับใบที่สองเป็น เป็น rare รองจากที่สุดนะครับก็คือ เอส อาร์ นะครับผมโอ้โหปั๊มทองคุณดูดีสวยไหมโอ้โห ก็โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube ให้ด้วยนะครับสำหรับใคร อยากให้เปิดการ์ดอะไรก็คอมเมนต์ได้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเย้